บักกะปอม บักลูกหมา กลับมาตั้งแต่สงกรานต์ปีก่อน สร้างหนี้สร้างสินไว้ให้กู จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังจ่ายบ่หมดอยู่
อย่าจ่มคือหลายอีเฒ่า
ญ้อนมึงนั่นล่ะบักเฒ่า ให้แต่ท้ายมัน
ฮึฮึเสียงรถตำรวจมาจับผู้ใดวะ
เสียงโทรศัพท์ข้อยนี่ล่ะ บักกะปอมนี่มันตายยากอีหลีเนาะ เพิ่งด่าไปหยกหยกมันโทรมาแล้ว ฮัลโหลกะปอมลูก
ฮัลโหลคุณแม่ได้ยินไหม
ได้ยินลูกได้ยิน
โหลโหลโหลได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ลูก
ทำอะไรอยู่ กินข้าวแลงแล้วไป
ฝนไม่ค่อยตกหรอกช่วงนี้ มันหน้าแล้ง
เอ่อ สงกรานต์กะปอมจะกลับบ้านนะคุณแม่
ได้ได้ เอ้าบักเฒ่าลูกจะคุยนำ
เอ้า กะปอมว่าจั่งใดลูก
แค่นี้ล่ะอีพ่ออีแม่ กะปอมนอนวันก่อน
โลกเราวางแล้วเฒ่า
เออ ได้ยินแล้ว
แม่นหยังคือกลับมาเร็วแท้ลูก ไสคือว่าสงกรานต์
ผมคิดว่าสงกรานต์คนเป็นตากลับบ้านหลาย ผมเลยตัดสินใจกลับก่อน
โอ้ย เด็กน้อยเล่นสงกรานต์อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสูสูมีรถมา มีรถมา เตรียมตัวเตรียมตัว
เฮ็ดจั่งใดดีล่ะเรา
จอดจอดจอด ขอหดแหน่เด้อจ้า
เอาหดหด
จ้า
เอาคือบ่หด
พวกข้อยก็หดคนหล่อพู้นล่ะเนาะ
เฮ้ เปียกหมดเลยอีพ่อ
ยกเฮายกเพื่อน บ่เมาบ่กลับมื้อนี้ โดนโดนพ้อกันเทื่อ เอายกยกยก
ผ่านมาตั้งหลายปี สูสองคนก็ยังขี้เหล้าคือเก่าเนาะ เอาจัดไปจัดไป มื้อนี้เต็มที่ เราเลี้ยงเอง
กะปอมโตบ่บอกพวกเราก็รู้ว่าโตต้องเลี้ยงอยู่แล้ว เพราะเราสองคนกับบักขี้เกียจบ่มีเงินเลี้ยงโตดอก
เฒ่าเฒ่า เจ้าว่าบักกะปอมมันแปลกแปลกบ่
แปลกแนวใดล่ะเฒ่า
มันคือมีเงินไปซื้อเหล้าสู่ห้มู่กิน
เย ข้อยนี่ล่ะเอาเงินให้มัน
กูว่าแล้วมันสิมีหนอนบ่อนไส้อยู่เรือน
แต่ว่าข้อยมีเหตุผลเดะเฒ่า
เหตุผลหยังของเจ้า
โดนโดนเทื่อมันกลับบ้านมาบ่มีเงินเลี้ยงเหล้าหมู่ ลูกชายเรามันก็ใหญ่แล้วสิมาให้อายหมู่บ่ได้เดะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
หนี้เก่าใช้หมดละบ่ ให้ท้ายมันดีดีเข้า
บักโตโน่กับบักกะปอมคือคออ่อนแท้วะสู ลุกขึ้นมากินกับเราก่อนเพื่อน เอาชนชนชน เอกเอกเอก กะปอม บักกะปอม
เฮ้ย อิหยังอีแม่
ตื่นได้แล้ว ไปช่วยพ่อมึงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เฮ้ย แม่มาปลุกแต่เช้าแท้
เช้าพ่อมึงติ เที่ยงจนสิบ่ายแล้ว
ขอเวลาห้านาทีเดี๋ยวลุกไปอีแม่ ไปไปไป
มื้อคืนหนักไปหน่อยเลยต้องได้ถอน มื้อคืนกูก็หนักคือกันแต่ว่ากูบ่แห้งเว้ยเพื่อน อ้ายโจอี้มาแล้ว อ้ายมีบ่ อ้ายมีบ่อ้าย อ้ายมีบ่
ใส่สะพายข้างกูไม่ใช่ทรงเอ ดมนมผงแทนดมเค ใส่เกิบคีบกูไม่ใช่ทรงเอ โยโย่ อีแม่เฮ็ดหยัง ขอเงินแหน่
สิออกไปไสอีกล่ะ เวียกงานการบ่สร้าง
ว่าสิออกไปเล่นกับซุมบักขี้เกียจเด้อเด้อแม่ขอแหน่ กินเต็มที่เลยเด้อสู เฮาเลี้ยงเอง
โตนี่มันหล่ออีหลีเด้อกะปอม กะปอมเพื่อนรัก เสี่ยกะปอมตั่วนี่
แม่นก็คนมันหล่อรวย คอกควายติดแอร์
โอ้ย ข้อยละทุกข์อกทุกข์ใจ เงินเราก็เหลือก้อนสุดท้ายแล้ว
เป็นจั่งใดบักลูกชายเทวดาเจ้า ไปกินเหล้ากับพวกหมู่บ่เป็นตาสะแตก
อย่าตอกย้ำซ้ำเติมได้บ่ น้ำแข็งตั่วนี่ โห ของแพงของแพง บ่ต้องเปิดเพลงขอแค่เรามีดนตรีในหัวใจคักเต้นเลยดอก
อะชูวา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 อะชูม่วนคักอะชูอะชาอะชูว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 า
อะดือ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 
อะฮูฮูฮู ม่วนอีหลีว่ะมื้อนี้
เฮ้เฮ้เฮ้
กะปอมกะปอมมานี่
เฮาร้อน เฮาเติมมาเต็มที่ ตอนนี้ร้อนแรง
คือกลับเช้าแท้ลูก
กลับยามใดก็ได้ตั่วใหญ่ล่ะ
ยามใดสิลงไปเฮ็ดงานล่ะ สงกรานต์แล้วล่ะเดะนี่
เฮ้เจ้าไล่ข้อยบ่อีแม่ เฮ้ย เตะจักบาทซะบ่
บักกะปอม บักปีศาจ
ปีศาจบ่ เจ้าว่าข้อยเป็นปีศาจบ่ เออ ข้อยสิเป็นปีศาจให้เจ้าเบิ่ง
บักกะปอม บักปีศาจ ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ บึดจำบึด บึดจำบึด บึดอะเจ เจ ยำเส้นแก้ว รัชดาภิเษกสามสิบหก สั่งผ่านแอปนะจ๊ะ แกร็บ ไลน์แมน ช้อปปี้ อะชึบ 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 อะฮูฮ่าฮูฮ่า แม่ครับแม่ อยู่บ่ เออ อยู่อยู่ว่าจั่งใด ซอยบักกะปอมแหน่ มันแย่แล้ว
ตอนนี้มันคลั่ง บ่ได้คลั่งรักเด้อครับ มันบ้าคลั่ง มันแย่งขนมเด็กน้อย
แล้วจั่งใด
ตีผู้เฒ่า ทารุณสัตว์ ตอนนี้ตำรวจจับมันไปไว้ห้องขังแล้ว
ปล่อยมันตายไว้หั้นล่ะ มันชั่วหลาย
เอาจั่งซั้นเลยบ่ครับ
เออ กะปอมเพื่อน เราขอโทษเด้อ
โอ้ย โล่งเดะ ได้ออกมาแล้ว ขี้เกียจ เฮาขอบใจโตหลายหลายเด้อที่ช่วยเรา ถ้าบ่ได้โตเราแย่เลย
บ่เป็นหยังกะปอมเพื่อน ยังมีอีกผู้หนึ่งที่โตต้องไปหา แบบด่วนด่วน ถ้าบ่ได้เพิ่นช่วยโตได้กินข้าวแดงในคุกแท้
เก็บหมดแล้วบ่เฒ่า เสื้อพงเสื้อผ้าบักกะปอมล่ะ เก็บให้มันหรือยัง
เก็บหมดแล้วบ่ลืมดอก น่าใจหายเนาะ
บึดจำบึด
ท่าแต่บักกะปอมนั่นล่ะ
อีแม่ อีพ่อ รอกะปอมก่อน
มันเป็นหยังคือเฮ็ดแนวนั้นมา
ข้าน้อยสมควรตาย อีแม่ อีพ่อ กะปอมขอโทษเด้อ
บ่เป็นหยังดอกลูก ผิดไปแล้วพลาดไปแล้วก็ช่างมันเถาะ
กะปอมจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่
ดีดีลูก
ปะ เฮาหมดเวลาบทโศกแล้ว ไปไสอีพ่อ สะพานลอยตั่ว เรือนขายให้เขาเจ้าล่ะ กะปอมสิบวช
บวชให้พ่อกับแม่บ่
บ่ กะปอมบ่อยากนอนสะพานลอย
บักกะปอม